ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมครับ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆหรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวยครับผมมื้อนี้ก็ได้พามาตามแนวทาง หวยลาวนะครับผมวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม คือเป็นหวยลาวของพ่อหนุ่มไทยนะครับผมก็ได้มาฝากให้กับ เอฟ ซี แล้วนะครับผมมือ วันวันที่ผ่านมานะครับผมคือเขาเลขล่องนะครับผมมือนี้ก็ล่องพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อถ้าชอบตัวไหนก็ลองจับเบิ่งครับผม เพราะว่าพอลึกไอ้ พ่อหนุ่มไทยเพิ่นก็จับแต่ ไอ้ จับคู่บนล่างมาให้นะครับผมแต่กับบ่ทันได้ตัดอ่ะถ้า เอฟ ซี มักก็ลองจับเบิ่งนะครับผม วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม หวยลาวนะครับ จับคู่บนล่าง ก็มี ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด สี่ เก้า สี่ สาม หนึ่ง ห้า สาม แปด ห้า หก สี่ ห้า สอง ห้า สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ หก สอง หก สี่ แปด สี่ ศูนย์ ห้า สาม นะครับผมสำหรับ ไอ้หวยลาวนะครับผมจับคู่บนล่างนะครับผมก็ ถ้า เอฟ ซี มักก็ลองจับเบิงนะครับผมถ้าชอบก็ซื้อนะครับผมไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก็เบิงพามาเบิงตัวเด็ดนะครับบาทนี้ อันนี้คือผู้พ่อหนุ่มไทยนะครับผมเพิ่นจับ คู่เด็ดออกมาแล้วนะครับผม หวยลาวพ่อหนุ่มไทยนะครับผม เด่นนะครับผม เด่นก็คือสามเอ้ยห้าสามสี่นะครับผมตัวเด่นนะครับผมแล้วก็ตัวร่องนะครับผมมือที่แล้วก็เข่าตัวร่อง สองหนึ่งเจ็ดนะครับผม คัดเด็ดนะครับผมคัดคัดแบบเด็ดเด็ดมาแล้วนะครับผม ก็มี ศูนย์ ห้า สี่ แปด สาม แปด ห้า สามนะครับผม วิ่ง สามกับสี่นะครับผมวิ่งสี่กับสามนะครับเด้อ ฟันธงคือสี่นะครับผม ฟันธงสี่ อ่ะก็ลองจับเบิ้งครับผมถ้า เอฟ ซี มักกะ จัดเลยครับผมมือนี้เป็นของพ่อหนุ่มไทยนะครับผม ก็เลยได้หยิบมาฝากให้กับ เอฟ ซี นะครับผมมือที่เรียกกะ เข่าเลขล่องเลขล่องนะครับผมศูนย์ เจ็ด กะล่องจับเบิ้งนะครับผมเลขล่องเลขเด่น เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็ตัดมาให้แล้วนะครับผม ตัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้า เอฟ ซี มัก มักที่ว่า จับคู่บนล่างเนาะครับผมก็ลองจับเหรียญเบิ้งเนาะครับผมถ้า เอฟ ซี มักตัวใดก็ ลองพิจารณาหรือจับคู่เบิ้งเนาะครับผม นี่เนาะครับอันนี้คุณพ่อบ่ทันได้จับให้เนาะครับผม ถ้า เอฟ ซี มักตัวใดก็ลองจับเบิ้งเนาะครับผม ครับผมถ้า เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผมช่วงนี้ก็ขอลงฮานอยกับเลขลาวก่อนเนาะครับผมถ้าว่ารัฐบาลอยู่ แถวใกล้ๆบ้านก็สิได้ตามให้เนาะครับผมพอดีว่าช่วงนี้ เขากำลังเหลืองนะครับผมกำลังก็สิว่าได้เกี่ยวข้าวเนาะครับผมถือว่าที่เรียกว่าจะได้ไปซอยกาเฮ็ดงานเนาะครับผมก็ถือว่าก็เสียใจอยู่ดอกครับ เพราะว่าต้องมาซอยพ่อเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะครับผม ก็ขอโทษขออภัยเด้อที่บ่ได้ไปซอยเนาะครับผม ก็ตั้งหน้าตั้งตาว่าจะไปซอยพอดีละบาดนี้เขาเขามันก็เลยเหลืองเขาเหลืองพอดีเนาะ ก็เลยว่าสิได้เกี่ยวข้าวซอยพ่อก่อน อันนี้คือตัวเด็ดนะครับผม ตัวเด็ดตัวคัดเด็ดออกมานะครับผม ก็ลองจับเบิ่งครับผมถ้าชอบก็ ซื้อนะครับผมไม่ชอบก็ผ่านช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ได้ตาม แนวทางหวยลาวพ่อหนุ่มไทยมาให้มาให้มื้อนี้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ ที่ ยังบ่ทอดทิ้งโชคนะครับถึงถึงถึงโชคบ่มีคลิปลงก็ยังถาเบิ่งคลิปนะครับผมก็ขอบคุณนะครับเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผม นี่นะครับ ข้าวเจ้านะครับผมข้าวเจ้าก็กำลัง เหลืองๆ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยโชคพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับเดี๋ยวโชคสิเอาฮานอยลงให้เด้อครับเด้อ โปรดติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ